EP 24 ขอเสนอตอนบอนนาญี่ปุ่นด่างอารมณ์ดีค่ะ
Bon's Story
วันนี้จะพาเพื่อนๆไปชมวิธีการเลี้ยงบอนนาญี่ปุ่นแบบธรรมชาติพึ่งพากันค่ะ ส่วนเพื่อนๆเลี้ยงวิธีไหนกันบ้าง มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะสำหรับแจ็คนะคะ เลี้ยงแบบวิธีเลี้ยงน้ำ 100% ค่ะ ส่วนดินที่ใช้เนี่ยก็เป็นดินปลูกนะคะ ไม่ได้ใช้ดินเหนียวนะคะ ตอนนี้เลี้ยงมาประมาณ 2 เดือนแล้วค่ะ จริงๆก็มีประมาณ 5 ใบแล้ว แต่ว่าใบเขาเสียก็เลยตัดทิ้งไป 2 ใบนะคะ ปัจจุบันก็มีอยู่ 3 ใบ ปัญหาที่ 1 ของการเลี้ยงน้ำ 100% นะคะ ก็คือมักจะเกิดปัญหาก็คือน้ำเน่าใช่ไหมคะ พอน้ำเน่าก็ทำให้ดินเสียไปด้วย ต้นไม้ก็เสียไปด้วย ดังนั้นวิธีการแก้ปัญหาก็คือการเลี้ยงจอกแหนนะคะ เพราะว่าการเลี้ยงจอกแหนเนี่ยเขาเป็นพืชที่สามารถดึงแร่ธาตุนะคะ ในอากาศเนี่ยไปเลี้ยงนะคะ ดูแลต้นไม้ของเราได้นะคะ แล้วก็ทำให้น้ำใสด้วย และปัญหาที่2นะคะ ที่แจ็คพบจากการเลี้ยงน้ำ 100% นี่ก็คือมันจะเกิดลูกน้ำยุงลาย แจ็คจึงแก้ปัญหาลูกน้ำยุงลายนะคะ โดยวิธีการเลี้ยงปลาหางนกยุงค่ะ วิธีการนี้แจ็คได้ทดลองเลี้ยงน้องปลาหางนกยุงแล้วนะคะ น้องๆรอดปลอดภัยแล้วก็ออกลูกออกหลานนะคะ แต่พอเราเลี้ยงไปนานๆเนี่ย เจ้าจอกแหนเขาขยายพันธุ์เร็วใช่ไหมคะ ทำให้ปลาหางนกยุงเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็นแสงพระอาทิตย์ได้เลย เราจึงหาวิธีการแก้ค่ะ และนี่คือวิธีการที่จะช่วยให้น้องปลาหางนกยุงเนี่ยได้เห็นแสงแดดกับเขาบ้างนะคะ โดยการนำหลอดค่ะ 4 อันนะคะ ที่แบบงอได้อะค่ะ มาต่อกันนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็วางหลอดลงไปนะคะ จากนั้นก็นำจอกแหนที่อยู่ภายในหลอดนะคะ ออกมาข้างนอกค่ะ เรียบร้อยแล้วเราไปดูน้องปลากันค่ะ เห็นไหมคะว่ายโยเยะเต็มเลย ดูมีความสุขมากกว่าเดิมนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เราจะเห็นได้ว่ามีต้นลูกนะคะ โผล่มา2ต้นแล้วค่ะ ระยะเวลาในการเลี้ยงของแจ็คเนี่ยประมาณ 2 เดือนเองนะคะ ตอนที่ซื้อมาเนี่ยมีเพียงใบเดียวเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าโตดีมากๆ ส่วนตัวแจ็คเนี่ยชอบวิธีการเลี้ยงแบบนี้นะคะ เพราะว่ามองแล้วเหมือนธรรมชาติเขาดูแลแล้วก็พึ่งพาบำบัดกันเองอะค่ะ เช้าๆตื่นมานะคะ ก็ออกมาดูน้องปลาว่ายน้ำด้วยค่ะ ดูมีความสุขดีค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบวิธีการนี้เหมือนกันเนี่ย ก็นำไปใช้ได้นะคะ และนี่คือภาพหลังผ่านไป 9 วันนะคะ จะเห็นได้ว่าต้นลูกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดีมากๆแล้วนะคะ ทั้ง2ต้นรากเดินดีมากเลยนะคะ ผ่านไปเพียง 9 วันเท่านั้นเองค่ะ และยังเพิ่มมาอีก 1 ใบกับอีก 1 หลอดด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะคะ ตรงโลโก้วงกลมค่ะ ที่เป็นโลโก้ Bon's Story เรื่องของบอนนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ
Bon's Story.